เหตุลิเวอร์พูลไม่เลือกเป๊ปไรเดอร์คุมต่อจากคล็อปป์ลือไล่เทนฮากตลาดโค้ชโคตรเดือด VAR เล่นหงส์มากที่สุด สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 25 พฤษภาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้วันหยุดนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มาฟังจากปากเป๊ปไรเดอร์เองเลยครับว่าเขาได้มีการไปพูดคุยกับ FSG จริงนะ FSG ก็มีการคุยกับเขาแหละว่าก็สนใจอยากได้มาคุมคล็อปเหมือนกันตอนแรก แต่มันมีเหตุผลบางอย่างที่ตัวเขาเองก็ยังไปไม่ได้ คุมลิเวอร์พูลไม่ได้ หรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลยังไม่เลือกตัวไรเดอร์เอง เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวมาสรุปข่าวกันในวันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ก่อนอื่นนะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเลยครับ ด้านหลังนี้เลยนะครับ ไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งนั่นเองนะครับ แล้วต้องบอกเลยนะครับว่า วันนี้โปรโมชั่นนะครับสำหรับเครื่องเล็มขนน้องชายที่อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นตัวนี้นะครับ ราคาวันนี้วันเดียวนะครับ 25 นะฮะ พฤษภาคมฉลองวันเงินเดือนออกลด 70% ไปเลย ราคาเหลือ 1,375 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจเนี่ยเข้าไปสั่งซื้อได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ทาง Shopee Lazada ของทางไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งนะครับ ผมรับประกันแน่นอนว่าของดีนะครับ สามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะครับ อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นและใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกายที่มีขนนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ รวมไปถึงพรีเมียมคราฟพิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปี บางกรอบหอมอร่อย มีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมีหลายสาขา ต่างจังหวัดมี 3 สาขา โทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อย รวมไปถึงพื้นสมาร์ทแมทสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ใครสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 โอเคครับ มาครับ ก็ไล่เรียงกันไปเลย เริ่มต้นดูกันที่เรื่องราวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากดูภาพกันเอาเองนะฮะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นที่ฮือฮามากๆเลยครับ บังโม อัพภาพลงโซเชียลครับ Instagram นะครับ หรือว่า IG นะฮะ โกนหัวครับ ตอนแรกผมพยายามขยี้ตา ใช้ AI ใช้ฟิลเตอร์อะไรหรือเปล่าวะ มันไม่ใช่เว้ย โกนจริงฮะ ไม่ถึงขั้นว่าโกนโล้นแบบว่าอาร์เนอร์สล็อตเลยนะ ผมว่าประมาณแบบมีผมข้างบนนิดๆนะฮะ แต่แน่นอนว่าคือทิ้งทรงผม iconic ของเขาไปเลยผมทรงผมฟูๆนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าโกนเนี่ยเอาจริงนะ โกนหัวแบบโมซาร่าเนี่ย สามารถใช้ไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งโกนได้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกทุกส่วนของร่างกายหนวดเนิร์ดโกนได้หมด แล้วก็ถอดมาล้างได้ด้วย เป็นไง เข้าลูกค้าได้ด้วยครับ โหดไหม และดูคนมาคอมเมนต์ครับ มีแอนดี้โรเบิร์ตสันมาเมนต์บอกว่าโทนี่ หลายคนงงว่า what the fuck who is Tony โทนี่ไหนวะเนี่ย พอตัดทรงผมตรงนี้ไปเรียกโทนี่นะฮะแอนดี้โรเบิร์ตสัน ส่วนอ็อกเลตแชมเบอร์เลนครับก็ ทำหน้าแบบ เหงื่อตกว่าทรงอะไรวะนี่นะฮะหลายๆคนก็ตกใจกับสิ่งที่โมซาร่าทำนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ย ทางออกเลดแชมเบอร์เลนเพิ่งจะได้แชมป์ด้วยนะแล้วก็มาเม้นทรงผมโมซาร่าด้วยก็นี่ได้แชมป์ตุรกีครับนะครับนะเอาชนะ ทีมแทบซอนสปอร์ไปนะครับ3-2เมื่อคืนนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะไปนู่นก็มีเจ็บบ้างอะแหละแต่ว่าโดยภาพรวมก็ได้เล่นถึง29นัดเลยยิงไป4ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับ ยินดีด้วยอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องโมซาร่าเนี่ยสักนิดนึงแล้วกันทางไมค์แม็กการ์ดนะครับสายข่าวของเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษ ยืนยันนะครับว่า ซาอุดิอาระเบียเนี่ยคืออยากได้ทั้งโมซาร่าอยากได้ทั้ง เควินเดอร์บอยเลยแหละแต่พวกเขาดูเหมือนจะรู้สึกว่าเฮ้ยนักเตะยังไม่อยากย้ายในปีนี้อ่ะซาร่าก็ยังดูไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นในการอยากมาซาอุในปีนี้เลยในขณะเดียวกันเดอร์บอยก็ยังเหมือนยังไม่อยากย้ายเหมือนกันทั้งคู่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวเหมือนกันครับทั้งซาร่าและเดอร์บอยครับถ้าเกิดไม่ต่อสัญญาและเป็นฟรีเอเย่นในซัมเมอร์หน้าซาอุบอกว่าโอ้โหรอได้ไม่มาปีนี้รอปีหน้าก็ได้เดี๋ยวรวบตึงฟรีคู่เลยทั้งซาร่าและเดอร์บอยโอ้โหซาอุเขาคิดการใหญ่นะฮะ ก็อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตครับส่วนซัมเมอร์นี้มันจะมีอะไรพลิกแพลงไหมไม่ทราบครับติดตามกันต่อไป มาดูบทสัมภาษณ์พิเศษนะครับจากเป๊ปไรเดอร์นะครับที่สัมภาษณ์ในเว็บไซต์ The Athletic UK ครับสัมภาษณ์กับทางเจมส์เพียสสายข่าวหงแดงของเว็บไซต์นี้แหละ ก็พูดไว้หลายเรื่องแต่ผมคัดเอาประเด็นน่าสนใจอันนี้มานะฮะ ประเด็นเกี่ยวกับว่าทำไม เขาถึงไม่คุมลิเวอร์พูลต่อจากคล็อปหรือว่ามีติดต่อมาบ้างไหม ซึ่งเขาก็แอบบอกแล้วว่ามีติดต่อมาก็คือทาง FSG มาพูดคุยด้วยแหละแต่มันมีเหตุผลหนึ่งที่ยังไม่รับงานกันเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับก่อนอื่นมาดูความรู้สึกเขาสักนิดนึงแล้วกันเขาบอกว่าตอนที่รู้ว่าคล็อปจะออกจากทีม คือพวกคนวงในอ่ะรู้กันก่อนตั้งแต่พฤศจิกายนเนาะแต่คล็อปเนี่ยบอกแฟนบอลประมาณเดือนมกราคมวันที่26ใช่ไหมแต่ว่าเป๊ปไรเดอร์เนี่ยเขา รู้ก่อนรู้ตั้งแต่พฤศจิกายนแล้ว ว่าคล็อปแจ้งล่วงหน้าว่าอยากจะลาออกหลังจบซีซั่น ผมก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมจะต้องเดินไปตามเส้นทางของผม ใน3ปีที่ผ่านมามันมีข้อเสนอมาจากสโมสรอื่นเยอะมาก แต่ผมไม่เลือกที่จะไปไหนเลยเพราะ ทั้งที่ผมเองก็อยากจะไปพิสูจน์ในฐานะกุนซือในฐานะแบบเป็นเฮดโค้ชกับที่อื่นหรือเป็นผู้จัดการทีมกับที่อื่นแล้วเนี่ยอยากจะไปพิสูจน์แต่ว่าผมไม่ไปด้วยเหตุผลเดียวเลยคือผมยังจงรักภักดีต่อเยอร์เกนคล็อปแล้วก็ FSG นะครับ สาเหตุทีนี้พูดถึงแล้วคุณได้มีการคุยกับคล็อปบ้างไหมหรือ FSG ติดต่อคุณมาบ้างไหม ว่าอยากแบบเอาคุณไปคุมลิเวอร์พูลก่อนแล้วเนี่ยบ้างอะตั้งแต่คล็อปเขาประกาศลาออก เป๊ปไรเดอร์บอกว่าสาเหตุที่ผมไม่ไปคุมทีมต่อจากคล็อปแบบไม่คุมลิเวอร์พูลต่อจากคล็อปเนี่ยเพราะว่าจริงๆถามว่าเจอร์เกนคล็อปเคยถามผมบ้างไหมมีการถามผมมา 2-3 ครั้งนะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีถามเรื่อยๆแหละหรืออย่างปีเนี้ย ก็ถามอยู่เรื่อยๆว่าครั้งสองครั้งเลยว่าเอ้ยเป๊ป เป๊ปไรเดอร์ไม่สนใจคุมต่อพี่เหรอวะน้อง คล็อปถามอย่างนี้คำตอบของผมคือไม่บอส ไม่เจอเก้นผมยังไม่อยากคุมตอนนี้ เหตุผลแรกเขาบอกว่าผมคิดว่าโปรเจกต์ของผมกับคล็อปคือการเป็นผมเป็นผู้ช่วยคล็อปเนี่ยมันจบแล้ว เหตุผลที่2ผมคิดว่าผมอยู่ที่ลิเวอร์พูลมาเป็น10ปีแล้วอ่ะผมก็อยากได้ประสบการณ์ใหม่ อยากออกไปคุมทีมอื่นอยากออกไปมีสตาฟของตัวเองมีนักเตะของตัวเองลองสิ่งใหม่ๆบ้าง และอีกเหตุผลหนึ่งถ้าเกิดว่าผมอยู่ลิเวอร์พูลต่อผมคิดว่าลิเวอร์พูลคงจะเล่นแบบเดิมแน่ๆนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ something new นะครับเขาบอกว่าแล้วก็แต่ผมเนี่ยไม่รู้นะว่าสมมติถ้าสโมสรเสนอมาจริงสมมติยื่นข้อเสนอมาจริงผมจะกล้าปฏิเสธว่าไม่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 ขนาดนั้นหรือเปล่า ทีนี้ มันมีบทสนทนาครับคือเป๊ปไรเดอร์บอกว่าผมได้คุยกับทางผู้บริหารไมค์กอร์ดอนนะไมค์กอร์ดอนเป็นประธานบริหารนะครับ โทรมาหาผมคุยกับผมว่าเป๊ป พูดตรงๆเลยนะจริงๆอ่ะคุณอยู่หนึ่งในข่ายพิจารณาของเรานะ คุณคือหนึ่งในแคนดิเดตอะเอาง่ายๆหนึ่งในแคนดิเดตนะแต่ เรายังไม่อยากเลือกคุณ เพราะว่า มันคงเป็นธรรมกับตัวนายมากกว่านะ ถ้านายยังไม่มาคุมต่อจากคล็อปเลยทันทีอ่ะ เป๊ปไรเดอร์พูดต่อครับว่า เพราะสิ่งที่ไม้พูดแบบนั้นเนี่ยไม้เป็นคนดีมากๆผมรู้จักไมค์กอร์ดอนมาหลายปีมากๆแบบสนิทกันมากและเขารู้ดีว่าผมมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นกุนซือใหญ่อยากจะเป็นโค้ชอยากจะเป็นผู้จัดการทีม แต่ เขาคงรู้สึกว่า สิ่งเนี้ยการที่ยังไม่เลือกผมมาคุมต่อจากคล็อปเลยในทันทีอ่ะ มันคงเป็นสิ่งที่ดีแก่อนาคตของผมมากกว่า นะ it's what good for best for my future อะไรอารมณ์ประมาณนั้นก็คือ ที่เขาพูดประมาณนี้นะก็อารมณ์ประมาณว่า เหมือนกอดอกไม้กอดองก็รู้ถ้าเอาเองมาคุมเองไม่มีประสบการณ์คุมทีมมาก่อนเลย อาจจะแบบ คุมลิเวอร์พูลทีมแรกแล้วสมมติถ้ามันไม่ work อ่ะคุณโดนปลดอ่ะโปรไฟล์เสียเลยนะ ดีแก่อาชีพของเองก็คือเองไปคุมที่อื่นก่อนแล้ววันหนึ่งถ้ามันมีโอกาสจะกลับมาหากงมาหาการเองพิสูจน์ตัวเองว่าเก่งจริงกลับมาแบบนั้นดีกว่าซึ่งเป๊ปไรเดอร์ก็มองว่าก็เหมาะสมด้วยเหตุผลนี้ ผมรู้สึกเลยว่า ตั้งแต่มีข่าวคล็อปลาออกจนถึงทุกวันนี้มีอาร์เนอร์สล็อตมาเป็นกุนซือใหม่แล้วก็ยังมีคนพิมพ์มาเรื่อยๆนะว่าอยากให้เป๊ปไรเดอร์คุมทีมลิเวอร์พูลมากกว่าแต่เราไม่ได้คิดถึงในแง่ที่ว่าเป๊ปไรเดอร์ไม่มีประสบการณ์เลยนะเคยคุมไนท์เมเกนเนี่ยเขาพูดนะฮะในบทสัมภาษณ์ตัวนี้เขาบอกเลยว่าผมเคยไปคุมไนท์เมเกนแล้วซึ่งตอนนั้น 2016 2015 16 ที่ไปคุมเนี่ย โอ้รู้สึกเลยว่า ไปเร็วเกินไป มันต่างจากการเป็นโค้ชธรรมดามากไอการแบบคุมทีมเป็นผู้จัดการทีมเป็น head coach เนี่ยมันมีงานที่เยอะกว่ารายละเอียดมันเยอะกว่า แล้วก็ไม่ work กับไนท์เมเกนก็กลับมาเป็นผู้ช่วยคล็อปแต่การตอนเนี้ย เขาก็เหมือนได้ประสบการณ์ประมาณนึงแล้วอยู่กับคล็อปมา6ปีเนี่ย นะเป็นผู้ช่วยคล็อปรู้วิธีการรับมือแบบว่า man management นู่นนี่ต่างๆนานาด้วยก็รู้สึกว่าพร้อมไปคุมทีมแล้วแต่เขาก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองพร้อมคุมลิเวอร์พูลในทันทีไง เขาก็เลยไปที่อื่นก่อนดีกว่านั่นคือสิ่งที่เป๊ปไรเดอร์เขาก็ เลือกแล้ว ซึ่งเราก็ทำได้เพียงแค่ต้องเคารพ การตัดสินใจของเป๊ปไรเดอร์นะ เพราะมันก็ไม่มีอะไรการันตีเหมือนกัน ถ้าเอาเป๊ปมาคุมต่อจากคล็อปทันทีเลย เขาจะรอดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงแต่อาร์เนอร์สล็อตเขามีประสบการณ์ ทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงอาร์เนอร์สล็อตแล้วนะครับ นะ เป๊ปไรเดอร์มีพูดถึงอาร์เนอร์สล็อตด้วยครับ ในบทสัมภาษณ์ของทางเจมส์เพียสที่ไปสัมภาษณ์มานี่แหละ ตัวเดียวกันนี่แหละผมเล่าให้ฟังต่อเลยนะ เป๊ปไรเดอร์บอกว่าผมเนี่ยรู้จักกับอาร์เนอร์เป็นอย่างดีเลย นะครับ เมื่อ 9 ปีที่แล้ว อาร์เนอร์เคยมาบ้านผมที่ฮอลแลนด์ 9 ปีก่อนเราลองลบเอาซิว่าปีนี้ 2024 2015 อ่ะ 2015 อาร์เนอร์สล็อตเคยมาบ้านของเป๊ปไรเดอร์ที่ฮอลแลนด์เขามาไกลมากเขาขับรถมาไกลมาก ขับมาเพื่อเจอผม ขับมาเพื่อคุยเรื่องฟุตบอลกับผม เขาถามผมเป็นพันๆข้อเลยนะคงเป็นการเปรียบเปรยแหละถามเยอะมาก แล้วผมก็พยายามตอบให้หมดเลยนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จากวันนั้นเป็นต้นมาเราเริ่มมี contact หากัน มีความสนิทสนมกันมี contact โทรหากันหรือคุยหากันอยู่เรื่อยๆ คือเหมือนกับเริ่มสนิทกันตลอด เขาคือโค้ชที่น่าเหลือเชื่อ นะ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขาคือโค้ชที่น่าเหลือเชื่อ เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรก่อนที่จะก้าวมาคุมทีมอย่างลิเวอร์พูลเขาไปคุมเฟเยนูร์ดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฟเยนูร์ดมีความคล้ายกับลิเวอร์พูลมากๆ คล้ายกันในเรื่องของทั้งแฟนบอล มี passion เหมือนกัน แถมแฟนบอลมีเพลงประจำสโมสรเหมือนกันก็คือ You Never Walk Alone ด้วยเหมือนกันอีก เฟเยนูร์ดก็เป็นหนึ่งในทีมที่มีเพลง You Never Walk Alone เหมือนกันนะครับ เขาเนี่ยต้องการเป็นโค้ช คุณเขาบอกว่าเป๊ปเลยได้บอกว่าคุณเนี่ยต้องการโค้ชแบบอาร์เนอร์นี่แหละ สิ่งที่เขาสร้างมาสิ่งที่เขาทำทีมมาให้เราเห็น ในฮอลแลนด์กับเฟเยนูร์ดกับอะไรเนี่ย ใกล้เคียงกับที่ลิเวอร์พูลทำ กับของลิเวอร์พูลที่เราสร้างกันมามากๆแบบสไตล์วิธีการเล่นอ่ะไม่ได้ห่างกันเยอะ เราเล่นบอลบุกใส่แดนคู่แข่งก็คือครองบอลบุกลอยสูง เล่น pressing ใส่คู่แข่งเล่น counter press มีเชิงกลยุทธ์ต่างๆนานายอดเยี่ยมมากๆสำหรับอาร์เนอร์สล็อต นี่คือก้าวสำคัญของเขาเลยล่ะ ผมเคยคุยกับไมค์กอร์ดอนแล้วก็เยอร์เกนคล็อปนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ท่อนนี้สำคัญนะ ผมคุยกับไมค์กอร์ดอนแล้วเยอร์เกนคล็อปว่าลิเวอร์พูลต้องการโค้ชรุ่นใหม่ ที่ไม่ใช่โค้ชเก่าละต้องการโค้ชรุ่นใหม่ที่โตไปกับทีมทีมนี้ได้ และอาร์เนอร์มีครบทุกอย่างทั้งฝีมือและประสบการณ์แล้วก็ความยังหนุ่มยังแน่นอายุไม่ได้น้อยไปด้วยแต่ก็ไม่ได้มากนะอายุ45ซึ่งกำลังพอดีกำลัง กัดมันกันเลยทีเดียวนะฮะนี่คือสิ่งที่เป๊ปไรเดอร์สัมภาษณ์ซึ่ง ผมว่าหลายเรื่องที่เป๊ปไรเดอร์สัมภาษณ์น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับทั้งเรื่องยังไม่รีบไปคุมต่อจากคล็อปอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับ ไหนๆเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอาร์เนอร์สล็อตแล้วแถมอันนี้เหมือนล่าสุดเขามาลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ไม่รู้เริ่มงานก่อนเวลาอีกตามกำหนดการเนี่ยคือเริ่ม 1 มิถุนายนนะแต่นี่ 25 24 25 เนี่ยมาโผล่ร้านอาหารที่เมืองลิเวอร์พูลแล้วครับเพราะว่าเชฟคนนี้ครับเขาเป็นเชฟร้านอาหารดังครับเขาชื่อว่ามาร์คเบอร์ชิล มาร์คเบอร์ชาลเป็นเชฟแล้วก็ร้านอาหารของเขาเนี่ยอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลครับแล้วก็ได้เป็นระดับมิชลิน2ดาวนะครับ เป็นร้านดังเลยร้านเนี่ยชื่อว่ามัวฮอล ไปดูกันได้ในร้านมัวฮอลลอง search อินสตาแกรมมัวฮอลหรือว่ามาร์คของคุณมาร์ค เบอร์เชลเนี่ยฮะ เขาก็โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพคู่กับอาร์เนอร์สล็อตเลยว่าขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือนมากินอาหาร restaurant ร้านของเรานะครับ นะในย่าน เวสต์แลนเชสเชียร์นี่แหละนะครับ ก็มีการถ่ายภาพคู่แล้วก็นี่หน้าร้านเป็นอย่างนี้ นะเป็นร้านอาหาร Fine Dining Fine Dining ก็คืออาหารเสิร์ฟเป็น meal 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 เล็กๆอ่ะเป็น6 7 8 9 เมนูอ่ะก็หรูๆหน่อยแบบ นะก็ มาโผล่ที่เมืองลิเวอร์พูลแล้วไม่รู้ว่ายังไงมาอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเริ่มทำงานเลยก็ไม่รู้แบบถือว่าไฟแรงนะจริงๆเนี่ย ไปพักผ่อนไปอะไรที่ไหนก่อนก็ได้นี่มาลิเวอร์พูลซะเร็วเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำงานต่อทันทีเลยหรือเปล่าส่วนคนที่เรายังคงคิดถึงกันนะครับเจอร์เก้นคล็อปฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะ ลง IG อีกแล้วครับช่วงนี้เป็นดาว IG ครับนะเขาก็ลงนะครับ
5 days ago.
นะผมขอปิดเสียงแล้วกันนะเขาก็บอกว่า5 วันแล้ว นับตั้งแต่ประกาศอำลาไป ผมก็ยังคงไตร่ตรองถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็นะขอบคุณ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 ทุกคนจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ผมก็กำลังเริ่มในสิ่งใหม่ๆก็คือการพัฒนา ทักษะกีฬาพาเดลของผมพาเดลก็จะคล้ายๆเทนนิสแต่ว่าสนามจะเล็กกว่าแล้วก็แร็กเก็ตจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่มันจะคล้ายๆกันแล้วเขาบอกว่า โอ้ตอนนี้ผมได้เริ่มแบบพัฒนามันได้ซ้อมวันที่1วันที่2ได้ไปฝึกอย่างจริงจังนี่ เรียกได้ว่า ช่วงนี้ว่างนะครับตาลุงคนนี้กำลังว่างนะครับหากิจกรรมอะไรทำเพียบเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แกคงต้องการแหละกับการได้ใช้ชีวิต ใช้คำนี้กับการได้ใช้ชีวิต นะเดี๋ยวดูกันหน่อย แล้ว IG ของแกเนี่ยผู้ติดตามเนี่ยจะ7วันแล้วจะครบรอบ7วันแล้ววันนี้วันที่6แล้ววันอาทิตย์ก็คือวันที่7เนาะเขาเปิด อีกประมาณวันกว่าๆจะครบ7วันอะ เพื่อนๆ3ล้าน ผู้ติดตามเจอร์เก้นคล็อปใน IG ยังไม่ถึง7วัน3ล้านไปแล้วโอ้โหสุดยอดมาก นี่ try to improve my padel games นะครับอ่ะ แล้วก็ถ้าใครยังคงคิดถึงบอสเจอร์เก้นคล็อปนะครับมีเสื้ออำลานะครับเสื้อขอบคุณเจอร์เก้นคล็อป Danke Jürgen หรือว่าแปลเป็นไทยก็ขอบคุณเจอร์เก้นเป็นภาษาเยอรมันนะครับซึ่ง นี่เลยนะครับเป็นเสื้อช่องโคตรแอ็คย้ำว่าอันนี้เสื้อช่องโคตรแอ็คเห็นไหมมี สกรีนไว้ด้วยว่าโคตรแอ็คลิเวอร์พูลนิวส์ด้วยนะครับ ก็ นี่ด้านหน้าให้ดูชัดๆแบบนี้ผมตั้งใจคุยกับคนออกแบบว่าขอแบบประมาณอย่างนี้ให้มันไม่ล้นผมขอแบบกำลังมินิมอลแบบใส่ไปข้างนอกแบบสวยงามไม่แบบว่า โอ้โหสกรีนทั้งแถบผมว่าบางทีมันก็อาจจะล้นไปอ่ะผมชอบแบบนี้แล้วก็ด้านหลังก็กำลังพอเหมาะไม่ได้แบบว่าเป็นลายเป็นถ้วยวางแบบจึกๆๆๆตะโกนแบบว่าโอ้โหมองจาก100 เมตรก็เห็นไม่ต้องขนาดนั้นแต่เอาแบบกำลังพอเหมาะพอเจาะใส่ไปไหนก็ดูสวยงามแบบพอดิบพอดีอ่ะแบบไม่ได้ตะโกนอ่ะนึกภาพออกใช่ไหม นะก็สั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะสามารถคลิกเข้ามาในลิงก์หรือนี่ครับหยุดภาพนี้แล้วสแกน QR code นะครับซึ่งจะคลิกจากลิงก์หรือจะสแกน QR code ก็สามารถมันจะมาต่อที่หน้านี้เลยเป็นเมลมาสั่งต่อในเมลของ Document Google นะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมฝากทีมงานหลังบ้านแก้ให้แล้วครับก็คือนี่ฮะ สามารถซื้อเกิน1ตัวได้แล้ว <laughs> สามารถซื้อเกิน1ตัวได้แล้วนะครับนี่ก็กดคลิกได้เลยสมมติคุณจะเอาตรงไหนจะเอาไซส์ไหนกี่ตัวก็สามารถคลิกสามารถแบบ ระบุได้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ กี่ตัวคุณก็ระบุไปนะฮะก็ว่ากันไปแล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรสำคัญนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็โอนนะครับตัวละ690 บาทส่งฟรีนะครับ นะโอนมาที่บัญชีนี้ส่งสลิปด้วยครับส่งสลิปถึงจะยืนยันการซื้ออย่างเสร็จสิ้นนะครับก็เมื่อวานนี้ นี่เพื่อนๆเห็นยอดตรงนี้เลยเห็นไหม36มีคนสั่งไป36ตัวแล้วขอบคุณมากนะครับก็ อุดหนุนกันได้นะครับ อุดหนุนกันได้ก็เป็นรายได้ที่เข้าสู่ช่องโคตรแอ็คโดยตรงด้วยนะครับนะฮะก็นี่เลยครับเป็นเสื้อลืมพูดว่ามันเป็นราคา690 บาทเนี่ยอาจจะเป็นราคาที่สูงแต่ต้องบอกอีกทีนึงสำหรับคนที่เมื่อวานอาจจะไม่ได้ฟัง เป็นเสื้อ oversize เกรด cotton premium เกรดเดียวกับบนห้าง ก็เลยราคาสูงนิดนึงเอาแบบว่าคุณไปใส่ได้แล้วยาวๆแล้วเป็น oversize แท้ครับ เป็น oversize แท้นะฮะเบื้องต้นมีสีนี้กับ สีไซส์นี้ไซส์จะมีบอกขนาดหน้าอกขนาดอะไรก็ลองไปดูกันแบบละเอียดได้เลยนะครับ เรื่องตลาดกุนซือที่กำลังดุเดือดเนี่ยผมขออัปเดตสักหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันเดือดจริงๆช่วงนี้ตลาดซื้อขายยังไม่ค่อยเดือดมากเพราะเดี๋ยวมันจะมียูโรมีโคปาอเมริกาอะไรก็ไม่รู้แต่ตลาดกุนซือเดือดเพราะหลายทีมเริ่มปลดเริ่มอะไรเริ่มหาคนมาแทนกันเมื่อวานนี้เริ่มมีข่าวลือคือคืนนี้ เอริกเทนฮากจะคุมแมนยูไนเต็ดเจอกับแมนซิตี้เป็นนัดสุดท้ายของซีซั่นนี้เจอกับ แมนซิตี้ไงก็คือศึกนัดชิง FA ครับ แต่มันดันมีข่าวหลุดออกมาก่อนจากเดอะการ์เดียน นะเจคอบสไตเบิร์กก็บอกว่า เบื้องหลังแมนยูตัดสินใจแล้วว่าจะปลดเทนฮากต่อให้จะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ก็ตามคือปลดแน่ แล้วทิศทางมันเป็นแบบนั้นเพราะหลายสื่อก็แบบรู้สึกว่า มันมีทำแม่งตรงที่แมนยูเริ่มติดต่อหาเอเย่นกุนซือเยอะแยะไปหมดเนี่ย หลักๆมี4คนนี้ติดต่อหาเอเย่นไปนะโปเชตติโน่นะแม็กเคนนา โทมัสแฟรงค์หรือคนขวาครับโทมัสทูเคิล ซึ่งบางสื่อก็บอกว่าแม็กเคนนาเป็นเต็งเพราะว่าติดต่อพูดคุยเลยแม็กเคนนาที่โค้ชอิปสวิตที่พาเลื่อนชั้น2ปีติดฟอร์มดีเหมือนกัน หรือโทมัสทูเคิลบางสื่อก็บอกว่าทูเคิลเป็นเต็งมากกว่าก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆแมนยูกำลังตามหากุนซือ4คนนี้น่าจะเป็นตัวเต็ง นะครับ แล้วก็ เชลซีเหมือนกันหลังจากที่ปลดโปเชติโน่แยกทางกับโปเชติโน่ไป มีข่าวกับเอนโซมาเลสกาของเลสเตอร์แล้วก็คีแลนแมคเคนนาซ้ำกันแล้วก็มีโทมัสแฟรงค์ซ้ำกันอีกแล้วก็มีคนนี้ครับ โรเบโตเดชาบี้ที่ลาออกจากไบรตันแล้วก็นี่ก็ยังอยู่ในข่ายที่เชลซีพิจารณาคาดว่าในสัปดาห์หน้าเชลซีจะให้เสร็จสิ้นเรื่องแต่งตั้งกุนซือใหม่เลย เนี่ยดุเดือดมาก หรือจะเป็นต่างลีก ตอนนี้มันใกล้ที่จะ 100% ไปเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ แวนซองกองปานีนะครับกับการไปคุมบาเยิร์นมิวนิกนะ เรื่องค่าตกลงค่าชดเชยกับทางเบอร์ลี่ ใกล้ที่จะตกลงกันได้แล้วส่วนเบื้องหลังการตกลงกับตัวกองปานีมันจบไปแล้วนะครับก็เชื่อว่าไม่น่าพลาดน่าจะเป็นกองปานีนี่แหละที่มาคุมบาเยิร์นนะครับอาจจะเป็นก้าวกระโดดสำคัญของเจ้าตัวเลยนะครับ ส่วน ฮันซี่ฟลิกครับทุกอย่างมันแปรผันเร็วมากนะ เราทุกคนทราบเมื่อประมาณสักต้นปีชาบีเอนันเดสบอกว่าผมจะลาออกผมเหนื่อยผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะลาออกหลังจบซีซั่นสักพัก อยู่ดีๆมีนาเมษาเปลี่ยนใจ ผมจะอยู่ต่อเพราะว่าเหมือนคุยกับเบื้องหลังแล้วเบื้องหลังบอร์ดบริหารมาขอให้ชาบีอยู่ต่อชาบีก็อยู่ต่อก็อยู่ต่อ สักพักปลายซีซั่นเปลี่ยนใหม่อีกแล้วบอร์ดบริหารไม่พอใจชาบีไปพูดกับสื่ออะไรบางอย่างที่แบบพูดอารมณ์แบบประมาณว่า มีทุนแค่นี้ได้ที่2ก็โอเคแล้วเนี่ยบอร์ดไม่พอใจนะประธานสโมสรลาบอต้าไม่พอใจ โกรธก็แยกทางกับชาบีซะเป็นไปกลายเป็นว่าพลิกไปพลิกมาชาบีไม่อยู่แล้วสุดท้ายก็กลับมาเลือกฮันซี่ฟลิกแล้วตอนนี้ here we go แล้วก็หลายๆสื่อสเปนก็ตรงรายการตรงกันหมดว่าฮันซี่ฟลิกจะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของบาร์เซโลนาในซัมเมอร์หน้า ดูเดือดจริงๆนะตลาดกุนซือนะอันนี้ก็จะไปบาร์ซ่าครับ ส่วนเตียโก้มอต้าเคยไปข่าวกับเราแวบๆนะแต่ล่าสุดเบื้องลงเบื้องหลังก็เชื่อว่า here we go แล้วเพราะโรมาโน่ก็บอกเหมือนกันก็ไปคุม ยูเว่นะครับรอแค่ประกาศนะครับเพราะว่ายูเว่เองก็ปลดทำการแยกทางกับทางอาเรกีแล้วเหมือนกันเนี่ยและนี่ยังไม่รวมโค้ชอื่นๆมีอะไรว่า อีกคนนึง นะฟอนเซกามั้งไปเอซีมิลานอีกเรียกได้ว่าการเปลี่ยนตัวกุนซือเยอะมากในช่วงซัมเมอร์นะครับ มากันที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับ เรื่อง VAR ที่ผมพาดหัวไว้ครับเอาสรุปง่ายๆเลยคือลิเวอร์พูล โดน VAR เล่นงานแบบผิดพลาดมากที่สุด อันนี้เรามานับเฉพาะความผิดพลาดเลยนะ คือช็อตที่ VAR เขาเปลี่ยนคำตัดสินให้มันถูกต้องเนี่ย อันนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยม เราก็กดไลค์เขาแล้วกัน ก็คืออะไรที่มันถูกต้อง สมมติมันผิดเปลี่ยนให้ถูกต้องเนี่ย อันนี้ดี แต่ไอ้ที่มันถูกแต่ดันไป VAR ตัดสินไม่ถูกต้อง หรือมาดู VAR แล้วเช็คแล้วแล้วก็ไม่เปลี่ยนคำตัดสินทั้งที่มันผิดเห็นเนี่ย มีเกิดขึ้นทั้งหมดเขาบอกว่าปีที่แล้วทั้งหมด 31 ครั้ง เอาเฉพาะผิดอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆ ย้ำเอาเฉพาะผิดนะ เราคัดมาเลย นี่คือรายงานจาก ESPN ครับ สื่อดังโดยนักข่าวที่ชื่อว่าเดลจอห์นสัน ซึ่งเขาจะมีข้อมูลเรื่องจากวงใน FA พวกนี้มา เขาเอาสถิติตรงนี้มาบอก มีอย่างเช่นเกมลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธจำได้ไหมแม็กกาโดนใบแดง นี่คือผิดพลาด ทั้งที่ไม่เป็นแดง ซึ่งเราไปอุทธรณ์ได้ในภายหลังแต่นับว่าผิดพลาด1อ่ะโดน1แล้วนะ2เกมกับสเปอร์ ลูกดีอาร์ตยิงเข้าไปแล้วมาบอกว่าล้ำหน้า มีการสื่อสารกันผิดพลาดนู่นนี่นั่น ไอหาลากนะครับช็อตนี้ผมว่าเราจำกันขึ้นใจเลย นี่ก็ช็อตที่2แล้วช็อตที่3คือเกมกับอาร์เซนอล มาตินโอเดการ์ดนะครับเล่นแฮนด์บอลเล่นบาสเกตบอลในกรอบเขตโทษ แต่ไม่โดนจุดโทษนะงงเลยแล้วผู้ตัดสินมาขอโทษฮาร์เวิร์ดเว็บองค์กรผู้ตัดสินมาขอโทษที่หลังว่าตัดสินผิดพลาดแต่ก็ไม่ได้คืนไม่ได้ย้อนคืนแล้วนี่เสมออาร์เซนอลไป 1-1 23 ธันวาคม3แล้ว แล้วก็ช็อตที่4อันนี้ผมจำไม่ได้26 ธันวาคมนูนเยสโดนเป่าฟาวมั่วทั้งที่ไม่ควรฟาวอะไรแบบเนี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะเกมกับเบอร์ลี่ชนะเบอร์ลี่ 2-0 ทั้งหมด 4 ครั้งสถิติที่ออกมาแบบเป็นทางการมันออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งเท่ากับว่าลิเวอร์พูลครับ4ครั้งที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเป็นติดลบหมดเลยไม่ใช่บวกด้วยไม่ใช่บวกมาเข้าทางด้วยลิเวอร์พูลลบไป4คุณพระคุณเจ้าลบ4เนี่ยคือเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับเพื่อนๆดูเอาเองเลยนะผมเห็นไหมผมซูมเข้าไปดูบนหัวผมเนี่ยเดี๋ยวเห็นบนหัวผมไหมนี่เห็นไหมลิเวอร์พูลลบ4วูฟลบ3แล้วก็มีใครนะมีไบรตันลบ3ลบ2อะไรก็ว่ากันไปนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีพวกบวกก็จะมีพวกบวกก็คือผิดพลาดแต่มาเข้าทางอันนี้ย้ำว่านับเฉพาะผิดพลาดนะครับนั่นแหละครับสิ่งที่เราพูดถึงแล้วก็ไม่ได้นับช็อตนี้ด้วยเพราะช็อตนี้ทางผู้ตัดสินเขามองว่าถูกต้องแล้วที่ไม่ให้ใบแดงโอโดกูเขามองแบบนั้นก็เลยช็อตนี้ไม่ได้นับเป็นข้อผิดพลาดแต่ในใจแฟนบอลลิเวอร์พูลจะมองส่วนใหญ่ก็มองว่าผิดพลาดแต่เขาไม่มานับซึ่งถ้านับนะก็จะเป็น-5เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องการประกาศหาโค้ชเนี่ยจริงๆในเว็บไซต์ประกาศหาโค้ช set piece มีจริงครับผมมาดูเนี่ยในงานประกาศหา job ของลิเวอร์พูลมีหาโค้ช set piece หานักกายภาพเพิ่มหาโค้ชฟิตเนสแล้วก็ performance ก็คือแทนที่ของ อันเดรสคอนเมเยอร์ด้วยแต่ว่าหลักๆเลยในโค้ช set piece เนี่ยเหมือนมีคนยื่นใบสมัครมาแล้วครับทีโอสควายของเอ็กโคบอกว่ามีโค้ชจากโปรตุเกสครับ โค้ช set piece โปรตุเกสที่ชื่อว่ารูเบนปินเฮโรปัจจุบันอายุ 26-27 ปีเป็นโค้ชหนุ่มเลยแต่เชี่ยวชาญเรื่องลูก set piece สมัครยื่นใบสมัครยื่น CP มาให้กับลิเวอร์พูลแล้วโดยสื่อที่รายงานจริงๆเขารายงานต่อมาจากสื่อโปรตุเกสที่ชื่อว่าเล็กคอร์ดนะครับเขารายงานแล้วนะว่ายื่นเข้ามาก็ถ้าผ่านโค้ชคนนี้ก็อาจจะมาเป็นโค้ช set piece คนใหม่นะจำชื่อไว้ก่อนรูเบนปินเฮโรแต่แน่นอนผมว่าน่าจะมีข้อเสนอที่มามากกว่านี้ เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆยื่นจริงครับเหมือนมีเป็นบทสัมภาษณ์เลยว่าเขาได้ยื่นไปสู่ลิเวอร์พูลจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองหน่อยวะ search ชื่อหน่อยสิ search แบบว่าเผื่อจะมีหน้า มันจะมีหน้าไหมวะ ใครสักคนอะ อาจจะคนนี้นะมั้ง ผมเดาว่าคนนี้เนี่ยหน้ายังหนุ่มอยู่เลยนะฮะ คนนี้แหละ เอาโค้ช set piece ถ้าเก่งจริงก็ยินดีต้อนรับมาเคยอยู่ลิสบอนด้วยเมื่อ2ปีก่อนนะฮะปัจจุบัน26ปีอ่ะก็รอดูว่าจะเป็นคนนี้ไหมเราสโมสรยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกนะครับแต่มีคนนี้ที่สมัครเข้าไปแล้ว1คนก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะย้ำอีกทีนึงไข่กูมิ่ง by ไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งเครื่องเล็มขนน้องชายที่ นวัตกรรมล้ำนะครับไม่บาดไม่เป็นตอไม่เป็นขนคุดนะครับ วันนี้ลด 70% วันเดียวสำหรับวันนี้ฉลองวันเงินเดือนออกหลายๆคนออกตั้งแต่25แล้วไงแต่บางคนออก30ก็ว่ากันไปแต่วันนี้ลดเหลือ 1,375 บาท 70% เลยลดนะครับดังนั้นคลิกลิงก์ด้านล่างของ description video ก็จะมีหรือตรงคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยก็เดี๋ยวมาดูกันได้นะครับ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ไม่ต้องการอะไรมากนอกจากการกดไลค์กดแชร์เนี่ยอันนี้ถ้าแบบอย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นกำลังใจกันง่ายๆแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับสามารถกดสมัครสมาชิก ทั้ง2ช่องทางเลยทุกช่องทางได้เลยกดสมัครสมาชิกหรือกดส่ง donate Super Chat ส่ง Super Sticker เพื่อเป็นกำลังใจกับโค้ชแอคได้วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ